สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง พบพ้อกับช่องยาย
สบายดีพี่น้อง
Ngeng พี่น้องเอ้ยฮากะมาแต่บ้านปาน้ำพี่น้องเอ้ยพ้นกระตกแสบๆพี่น้องเฮาออกไปซื้อของหั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ
ปานาม
มีเนาะ
เตรียมมาใส่มาเหล็กมันบ่
แม่นให้มาหาเล็กเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยกะมีทั้งหลวงพี่เพิ่นเนาะทางอันกรุงเทพมหานครหลายท่านอยู่พี่น้องเพิ่นมาสมทบซอยกันเนาะ
เขาแก่ฮะ ยังไม่จะเขาแก่ฮะ
โอ้เขาแก่นี่ล่ะ
แล้วก็อัน
อ่า
คือมื้อนี้เฮากัน ได้อันเขาไปอันตลาดเนาะพี่น้องเฮาก็ได้ไปซื้อของเนาะ อัน ท่านผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกให้เฮาซื้อมาให้เอื้อยนำ ซื้อมาให้เอื้อยเนาะพี่น้องมาเดี๋ยวเฮาสิหันไปให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนเอื้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอื้อยกับอ้ายลูกสาวไปไสบ่แล้ว
อะไรก็ไม่ดีเลย
อ่ะสวัสดีเพิ่นแหน่เอื้อยอ้าย
เฮือนนะ
สบายดี
เออ แล้วเนาะ นี่อันนี้เป็นของเนาะพี่น้องอันนี้อันส่วนอันนี้นะมาม่านี่ของเอื้อยทั้งระยองอันนี้นะของเอื้อยทั้งระยองแล้วก็เกิบนี่กะ อันเอื้อยเพิ่นบอกเฮาน่ะซื้อมาม่าซองแก๊สแต่ว่าเฮาเปลี่ยนเป็นเกิบซองคู่แล้วก็มาม่าแก๊สหนึงเนาะ อันนี้นะเป็นของอันหลวงพี่ทางกรุงเทพตัวนี้นะ เป็นของหลวงพี่ทางกรุงเทพแต่กี้นะเพิ่นสิให้อันมีมาม่านำแก๊สหนึงแต่ว่ามาม่านะ อันผู้ถูกกระลายเนาะพี่น้องเนาะผู้อยากได้กระลายเพิ่นก็เลยว่า ให้แกะแจกน้ำตัวนั้นนะเนาะก็เลยได้แต่ปลาปองนี่มาให้เอื้อยเพิ่นพอมีแล้วมาม่าเนาะเฮาก็เลยเสี่ยนเป็นเอาปลาปองมากับมาม่ามาม่านี่เอื้อยทางระยองเพิ่นสมทบทุนช่วยมา แล้วปลาปองนะเฮาก็ปลาปองมาม่าตัวนั้นนะเฮาก็สิแกะแล้วก็สิแจกให้ผู้เพิ่นบ่มีอีกเพราะว่าผู้บ่มีหลายคักเนาะพี่น้องเพิ่นก็เห็นผู้หนึงได้ผัดอยากได้น้ำแม่นบ่เนาะ ข่อยก็บ่มีคือกันเพราะว่าข่อยเด้ให้แหน่เพราะว่าเฮาก็ มนุษย์มานานำกันเพิ่นก็เลยว่าให้แกะแจกซะเด้ออันนางซุยเฮาก็สิเอาตัวนั้นน่ะแกะแจกใส่ถุงให้เพิ่นเนาะมันก็เป็นอาหารผู้ใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอามากินกับข้าวกับน้ำก็ได้มาม่านี่ให้ลูกให้เต้าเพิ่น
เล็กน้อยเนาะ เรือเล็กน้อยเนาะ
แล้วบัดนี้ของหลวงพี่นะได้ปลาป้องแหละกะ บ่มีแต่ปลาป้องได้มีเงินพร้อม หลวงพี่เพิ่นให้เนาะหาเป็นเงินอยู่500 บาทกับ250,000ถูกต้องบ่เอ้ย เพิ่นบอกว่า
เอาว่าเขาสิเขามันไหลกันมา
เป็นเงินอยู่250,000นะเฮ้ย เอาเอ้ย500 บาทตัวนี้ได้มาหอดมือหอดตีนไปแล้วอาจับเยิงเอ้ย
ได้มาฮอดมือฮอด
โอ้บังตูดของกันไปใกล้ๆก่อน
ให้อ้ายเพิ่นเนี่ย
อ้ายถือตัวนี้ได้เด้อ
พักกันชวนมันเป็นหยัง ลองสวมเลย
เอื้อยแน่มายิ้ม อันนี้เป็นเงินแหละของกินเนาะไอ้เนาะเฮามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะตัวนี้นะเป็นอันของหลวงพี่แล้วก็ของคุณพี่ทางระยองเพิ่นเนาะ เพิ่นฝากมาเมื่อวานนี้มื้อนี้เฮาหาก็ได้ไปซื้อเนาะพี่น้องใส่มึงดูอ้ายเกิบพอดีบ่เฮ้ยเอาเกิบเก่าเพิ่นขึ้นมาเบิ่งด้วยทั้งสองผัวเมียเพิ่นน่ะ เอาเกิบเก่าเพิ่นขึ้นมาเบิ่งด้วย
บอยุเพื่อ
เอื้อยซบมึงดูเกิบจ้ะนั่น นี่พี่น้องสิบ่ให้เฮาซื้อมาให้สิไปใส่จ้ะขอโทษนำเด้อพี่น้อง
ของ
บ่รู้อีหยังอันนี้น่ะ
เกิดเก่า
อันนี้นะไปขอน้ำเขาว่าใส่ข้าวถิ่มของเมียอันนี้ของผัวนี่นะจะไปเก็บมาแต่ใช้ดอกมาตัดก้นมันใหญ่กว่าตีนว่าซั่น เฮาก็เลยเห็นก็เลยถามอ้ายเพิ่นว่าอ้ายจะใส่เบอร์หยังใส่เบอร์10เพิ่นว่าเฮาก็ซื้อมาให้เฮาก็ดิ
เอามือใส่ได้บ่
ได้
ซื้อมาให้คู่ใหม่เนาะ เป็นไงอ้ายซบเบิ่งดูอ้าย เอื้อยได้สะซบเบิ่งดูเอื้อย
ของนั้นป้าตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นสาวหน่อย
<laughs>
คือไปที่ เพื่อเขาทิ้งคือว่าอะไรแบบนี้
โอ้ยพี่น้อง
เป็นได้เอื้อยมักอยู่บ่เกิบ
มาก
มักบ่
ดีใจป้าตัวพี่น้องก็ดีใจน้ำเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาก็ดีใจเนาะพี่น้องคือว่าได้เห็นนั่นนี่เนาะ
ดีใจนะเพิ่น เฮาผู้เป็นสายบุญก็ดีใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ให้อันซ่องยาย
บรรยากาศ
Ngơng หรือว่าครอบครัวยาย Ngơng ได้เป็นสะพานบุญให้เนาะได้เป็นสะพานบุญนำไต่เอาบุญร่วมกันเนาะ ซบมึงดูไอ้ผู้ดีตีนจะอยู่อย่ามันน้อยหั้นนะ
เยอะนะ
เสื้อน้อยบ่จ๊ะ
อืม
โอ้ยแกบโลดโฮ้
มีของใหม่พี่น้อง
<laughs> ได้ใส่เกือบงามแล้วบาดนี้
นะขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่บ่า
ข อบบุญขอบคุณหลวงพี่ครับพี่ทางระยอง โอ้ย
มันก็เลยเป็นดีใจ
ให้ให้รวยไม่ช่วยไปมา
เนาะ
ที่ก็เลยที่พาไปใช้ที่โคเลย ที่ว่าเราก็ขอพาไปใจยิ่งไปยิ่งที่ งาน
โอ้ย นกชุดสองเนาะเพิ่นว่าบ่เคยมีผู้ใดเขามาช่วยจักเทื่อเพิ่นว่าแม่นบ่เอื้อย
ได้ยินพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิตนะ
ก็ไม่ ครั้งแรกในชีวิตเพิ่นว่าดีใจอยู่บ่อ้ายก็เอื้อย
ดีใจอยู่ ครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะบ่เคยไผมาให้คนนี้
อ๋อ
บัวที่ได้แบบนี้นะ
คันเฮาบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการก็บ่ได้แม่นบ่อ้าย
เฮ็ดไปก็กินไปนั่นนั่นแหละ ได้นั่งซื้อนั่งเลย
ได้นำซื้อนำ
19,000 เลย ถ้าเป็นเงินไทยนี่4-50 บาท
โอ้
แต่ละมื้อเนาะ
ต้องลองหาเนาะ
แต่ละมื้อว่าซั่นซะเพิ่นก็เลยหาคอยหาไปนั่นแหละ หาบางมื้อก็แลกข้าวมาเนาะคือเพิ่นเว้าเนาะ
หาบางมื้อก็แลกเขาขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ทางประเทศไทยและกาพี่ทางระยองเนาะมื้อนี่กาที่มาช่วยเหลือครอบครัวเอื้อย หยังเกาะ เอื้อยโจ้ยอ้าย
เลี้ยง เหรียญ
เรียน
เหรียญ
เหรียญบาทเหรียญ
เหรียญบาท
เรียน
เออเหรียญ
ครอบครัวเอ้ยโจ้ยไอเลียนพี่น้องอยู่บ้านโพนนาดีเนาะเมืองมหาไซแขวงคำมวนแม่นบ่
เบิด
ก็ขอบคุณ
เดี๋ยว สังเกตมีหยังให้สังเกตอยู่ตรงนี้นะ
ผ้าห่มนะ
เออ
ขาด เนี่ยก็ขาดคือกัน
สังเกตพี่น้อง
โอ้ยจะว่าแต่ผ้าห่มไร้ผ้าบ้านเราก็สิไปเลยนะ
น้อยหนึ่ง
ก็เห็นได้เนาะพี่น้องต้นทุนชีวิตเฮามันต่างกันเนาะ
ยามหนาวแล้วพากันเฮ็ดจั่งใด
นาก็นอนนี่
เออ
ตุ้มกินแหน่
เออ
ต้นทุนชีวิตคนเฮามันต่างกันเนาะพี่น้องอยากได้อยากมีหาสิตายมันก็บ่มี จังใดกันเนาะขอบคุญมนุษย์ด้วยกันซอยเบิ่งซอยแย่งกันขอบคุณหลวงพี่หลายๆเนาะให้เพิ่นเจริญทั้งศีลทั้งธรรมอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ดีมีแฮงเด้อหลวงพี่ก็ดีสาธุแล้วก็พี่ทางระยองก็ให้อยู่ดีมีแฮงหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง หังมีเป็นดีขึ้นกว่าเก่าเด้อพี่เด้อ
ผู้ใดที่ว่าอยากให้เราเป็นสะพานบุญก็
แม่นผู้ใดที่ว่าอยากให้
ติดต่อเข้ามาเนาะ
ช่องยายเงิงสาวซุยเนาะเป็นสะพานบุญให้กะติดต่อเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะให้ไปถ่ายทางใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะได้เบิดทุกบ่อนทุกที่ ขอบคุญขอบคุณที่เบิ่งที่ชมช่องยายเงิงเฮาก็ดีใจที่ได้เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย เกิดมาชาติเดียวกับบ่คิดว่าสิได้เฮ็ดบุญร่วมกับพี่น้องทางต่างประเทศเนาะชาวต่างประเทศและทั้งประเทศไทยประเทศนอกประเทศใดก็ดีเนาะก็เกิดมาชาตินี้ก็ถือว่าบ่เสียชาติเกิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดบุญร่วมกัน <laughs> หลายประเทศแหละ เฮาก็สวัสได้ช่วยเหลือคนเนาะ
แต่ก็บ่มีแต่ที่นี่เลยเนาะน่าสิได้มื้อแลงก็น่าสิเปิดนำคลิปใหม่เนาะพี่น้องสิให้เบิ่งไปเข้าใจ
แม่น แม่นเฮาซอยคนมาเนี่ยก็บ่แม่นว่าสิมาซอยแต่ซุมเจ้าได้ขนาบหลังคานี่บ่คู่ แถวบ้านซุมเฮาก็ดิเฮาไปซอยคนนั่น บ่ได้มีแต่ซุเจ้า ไผให้ถ่ายก็ถ่ายแต่ว่าถ่ายก็บ่ได้ว่าสิว่าเฮามาถ่ายแล้วบ่ได้ว่าสิหวังเอาหั้นนะเพราะเฮาก็บ่ฮู้ว่าท่านผู้ใหญ่เพิ่นสิให้มาบ่ซุมเฮาก็เป็นแต่กระบอกเสียงหั้นนะนำสื่อออกไปว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาให้บ่บ่แม่นว่าเฮาไปถ่ายไผแหละโอ้กูต้องได้กูต้องได้ บ่ได้หวังปานนั้นหั้นนะแบบว่าไผมีบุญแล้วก็ได้หั้นนะ
เฮาก็ได้บางได้เนาะ
เฮาก็เป็น YouTube ถ่ายนำเสนอไปเรื่อยๆหั้นนะ
ไม่ใช่เฮาได้บางได้
บ่อนใดที่ท่านผู้ใหญ่เพิ่นสนใจเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้เฮาก็เฮ็ด
โอ้ถ้าจะท่องได้เลยเนาะ มันไม่เคยได้
อืม
นี่จะไปหาเอา
อืม
นี่ไปว่าที่มาช่วยเลย
อ๋อ
ก็บุญก็ขึ้นมาเลยเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะ
บ่เป็นหยังแหละเอื้อยอ้ายเอ้ยเฮาได้ซอยก็ดีใจเฮาได้เป็นสะพานบุญให้ซุมเจ้า
ผู้ใดมาให้ก็ภูมิใจเลยนะ
ได้กินอิ่ม ผู้ให้นี่ก็ดีใจได้ซอยเพื่อนมนุษย์นำกันแล้วก็ดีใจ ดีใจคือกันเฮาผู้ซอยก็ดี ก็สว่าเนาะมายืนความอยู่ความกินให้ ข้าวน้ำซ้ำปลาพอได้ต่อชีวิตชีวาไป <laughs> เพิ่นว่าควันเกิบ <laughs>
พิมพ์เลยบ่แล้วใช่
โอ้แต่เราก็ถิ่มแล้วเราจะไหวยังเอาไปอ่อยไฟซะ
เออแล้วจางพิมพ์แล้ว
ไฟ
ไว้ดังไฟ
เออ
ชนมันก็ฟาดดังไฟเลย
เออ
<laughs>
แต่ที่มันเบิดไปนี่ส่วนนี่ปาดทางไฟพี่น้องเลยแล้วก็มันบ่พอดีตีนปาดออกไปน้ำเนาะ
เอ้ย แต่พอเขาเห็นเกิบมันเป็นอย่างซี่แหละพี่น้องเขาก็เลยถามว่าใส่ผ้ากระใส่เบอร์หยังแต่อยากซื้อมาให้ซุเพิ่นอยากมาเซอร์ไพรส์ซุเพิ่นนะแล้วพี่น้อง ก็ซื้อมาให้นี่เนาะถามว่าเบอร์หยังก็ซื้อมาให้
น้ำจะนั่งไปโอมไปเยอะมากเลยไปจะ
เออ
ว่า
เออ
ซื้อมากกับเป๊ะเลยพี่น้องเกิบเพื่อเพิ่นก็พอดี
สีชมพูอองตั้งเลยนะพี่น้อง
<laughs> ดีใจล่ะพี่น้องเอ้ยไฟสิบ่ดีใจเนาะมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วย ว่าได้กินได้หยำ
มากระตุกนอน
ก็พอได้ยื้อชีวิตไปอีกเนาะ
อะไรวะเรื่อง ที่ห้องเอาไปเลยไปโต
มันก็นอนดี
เพราะว่าจะไปน้ำเจ้าจะไปช่วงเขา
ว้ายไฟสิถาเธอนอนเลย มาดูพี่น้องฝนตกนะ
เออ
ฝนตกเป็นสะสะ
ตอนถ้าหน่อยกับคนก็มาแห้ง
เดี๋ยวซาซุยการเทียนอันหลวงพี่เพิ่นบอกว่าแก้มาม่าแจกก็สิให้เฮือนลังนั่นนำพี่น้องลังตะพุ่นกับแม่ม่านทองบักใหญ่ก็ถูกคือกันพี่น้องก็สิให้ลังนั่นนำพี่น้อง ลังนั่นเพิ่นก็เฮ้อ
เออเล่นนะ
พี่ได้สายเลย
เออ
ไม่ใช่
นั่น เออเล่นยาว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ก็สิแบ่งให้นำเนาะพี่น้องต่างคนก็ต่างบ่มีก็แบ่งกันกินเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะให้ทั้งใดก็
ประเทศจานเจ้า
ให้ทั้งใดก็ได้กินได้หยำคือกันเนาะ แต่หลวงพี่เพิ่นก็ว่าแจกเลยทั้งใดก็ได้บุญคือกันเป็นการทำทานเนาะได้สาธุ ให้เพิ่นเจริญทางด้านศีลธรรมต่อๆไป
เป็นผู้ใหญ่ใจดีตลอดเนาะ
แมนเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานได้เพิ่งพาอาศัยบารมีเพิ่นต่อๆไปสาธุเฮาก็ดีใจหลายที่เพิ่นไว้เนื้อเสือใจเนาะถัก มาหา ให้เป็นสะพานบุญให้ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย แนวบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดแนวบ่เคยทำก็ได้ทำขอบบุญขอบคุณหลายๆคลิปนี้ซะซื้อกับซิเดล่าพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้
ตอนนี้เขาก็เปียกแล้ว
ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ส้มเอ้ยอ้ายสบายดีพ่อแน่ เออ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี สิเมื่อเหตุภารกิจแจกขนมเด็กน้อยต่ออีกพี่น้องเต็มตารางเฮือนเจ้ามุ้ยบ่อนอยู่และสวดสวดอยู่
เราพ้นกระตก เมื่อแห้งขา